ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะ เป็นไม้เก่าครับผม ไม้ ของน้ำธรรมชาตินะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาล น้อยนะครับเนาะ ครับผม แต่วันนี้ก็บ่รู้เนาะครับเนาะว่าจะเป็นจังไดเดี๋ยวจังใดก็มาติดตามรับชมผลงานกันเนาะครับเนาะว่าจะหมานบ่หมานครับผม ครับเบิ่งสภาพไม้กันก่อนครับ นี่ครับผมสภาพไม้ก็ ตอนนี้น้ำคลองตรงปากท่อตรงนี้ก็บ่ไหลแล้วเนาะครับเนาะน้ำก็เริ่มไหลแล้วครับผม แต่ปลาน้อยก็เริ่มออกไปข้างนอกแล้วครับแต่บ่รู้ว่าจะมีโตบ่มีโตเดี๋ยวเดี๋ยวก็มารอรับชมผลงานกันนะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่หมานครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวอะไรก็มา เป็นกำลังใจให้กันครับผม นะครับ ไม้แรกแทกหมานก่อนนะครับเนาะ ไม้แรกแทกหมาน ว่าสั้น โอ้ยลงไปนี่มันยังเนาะก็ตุบตุบตับตับปลานิลมาครับ อุ้ยเด้อโอ้ยไม้แรกหลุดครับผมเสียดาย โอ้ย ไม้แรกกัดหลุดเลยครับผมโอ้ยแหกมันก็ออกมาบ่ดีซะเนาะไม้แรกหลุดมานี่ครับผม เข้าไปบวกกันเด้อยังก็ได้ นะครับ มึงแต้มต่อไปครับ กัดบ่อยู่ครับผมไม่ได้ส่งสายครับผม กัดแล้วครับ โอ้กัดบ่อยู่ครับผมกัดละคายไหมครับ เสียดาย โอ้น้ำมีน้ำอยู่ด้วยครับตัวนี้น้อยน้ำก้นมากัดครับผม แล้วอยู่นี่ก็เป็นน้ำมันครับผม นะ เสียไปเลย ปลาตัวน้อยครับกัดบ่แห้งปานใดเนาะมันงับเหยื่อบ่ลงครับผม ครับผม ฮอดหมายแล้วนะครับนะลองตีมันก่อนครับ สิมีโตบ่ ปลาช่อนขึ้นอยู่ทางข้างนี้ครับผม โอ้กัดแล้วครับโอ้ยบ่อยู่ครับผม <laughs> กัดแล้วเมื่อกี้กัดบ่อยู่ครับผมเด้อ โอ้ย โอ้ปลามันขึ้นอยู่ทางข้างเมื่อกี้ครับผมตีใส่ทางข้างมันเลย โอ้ไปไกลแท้ โอ้มัวกินแล้วครับผม ผมปลามันขึ้นอยู่ทางข้างเนี่ยผมตีใส่เมื่อกี้ อืมขึ้นอยู่ทางข้างครับ เดี๋ยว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 โอ้ยกินแล้วครับอยู่แล้วครับโอ้สุดยอดโอ้หลุด โอ้ไปแล้วครับ โอ้ยหลุดแล้ว เสียดายครับผม บาย เสียดายเสียดายเด้หลุดซ้ำครับผม ตัวเมื่อกี้นี่ ไปว่าจะเอามาโชว์เนี่ยจักตัวได้ก็ครับโอ้ย เฝ้าเนาะถ่ายรูปเนี่ยจักบาทเนี่ยก็บ่ได้เนาะ จะมากินอยู่บ่ล่ะครับบัดนี้ <laughs> หาตัวใหม่ไปครับบัดนี้ ตัวนั้นก็ยังสิไปแล้วบ่กินแล้วที่เหียก็ได้ ปลาช่อนไส้งามอยู่ครับประมาณสี่ห้าขีดครับผม อ้วนตุ๊ปุ๊กับปลาอยู่นี่ โอ้ยเสียดายได้ถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวผมมองเหยื่อกันครับ เหยื่อนี่กลับลายเลยครับผม เป็นลายเดือนนะ กลับงับปอยู่ครับผมงับปหอด ตะขอครับ ไปมาใส่ระบุครับอันนี้โอ้เนี่ยเนี่ยขึ้นอยู่ข้างหน้านี่ครับ ปลา ขึ้นอยู่ข้างหน้าครับโอ้นี่ก็ขึ้นอยู่โอ้ปลาตัวนี้ขึ้นไผ่ เดี๋ยวนะครับ เหยื่อคือบ่จมอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะครับหงายยัง โอ้ยเดี๋ยวนะครับ น้ำหนักไปใส่แล้ว ปลาขึ้นอยู่นี่ครับผมใกล้ๆ ผมจะลองขอเบิ่ง ปลาขึ้นจิบน้ำดีดีครับผม ดูแล้วครับโอ้ยหลุด ไปอีกแล้วครับตัวตัวที่สองแล้ว โอ้ย นายเด้บัดนี้ มันหลุดแล้วครับผมสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมเบิ่งแย่ใหม่ก่อนนะครับนะ โอ้ยกันแล้วครับ โอ้ยงับบ่อยู่ครับผม โอ้ยเบิ่งสภาพหนูครับผม เสียศูนย์ไปเลยครับผมเจอ แล้วครับยังกัดอยู่ครับเรื่อยๆอยู่เดี๋ยวผมร้อนเดินไปเรื่อยๆครับ โอ้ยครับผมงับไปอยู่ หนูก็เสียศูนย์ปากก็บิดเบี้ยวไปแล้วครับผม แต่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  ปากก็ฉีกแล้วครับ อืม หลุดแล้วครับ เดี๋ยวรอปลาจิบนะครับ ถ้าพูดถึงว่าปลามันก็จิบเรื่อยๆอยู่นะครับ ปลาจิบอยู่นะครับ อืมปลาจีเบ็ดตัวหนานี่ครับผม ถูกป่ะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ทำสาย โอ้อยู่อยู่ครับโอ้ โอ้หลุดปล่อยปล่อยหลุดครับผม ดึงซาบดโอ้ย เสียดายครับผม บอกครับจะลองให้มันลากสายไปแต่ว่า เราต่อสายแล้วปลามันตื่นครับผม ไปได้ครับบัดนี้ หลุดหลายตัวครับผม ยังบ่ทันได้ตัวมาถ่ายรูปเลย นี่ครับปลาขึ้นอยู่ขึ้นเรื่อยๆครับผมปลา ขึ้นอยู่ข้างหน้านี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเทียน นี่ครับปลา น่าจะกัดครับ กัดครับผม เดี๋ยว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 โอ้ปลาขึ้นเยอะแล้ว นี่ครับนี่ ลอยก็บ่ให้ ท่าแท้ละหึ จัดการไหมครับผม หนูมันอยากเสียศูนย์แน่เลยครับ นี่นะ โอ้ขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่ครับผม เนี่ย ต่อหน้าต่อตาเลยครับ บ่กัดครับผม ไก่โพดมา บ่กัดคือเขาครับผม โอ้ปลาขึ้นนี่ครับเห็นบ่ ไผ่ป่าตัวนี้ครับเห็นบ่ โอ้ไปพุ่นแล้วครับไผ่ปลา ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว อยู่แล้วครับ อยู่แล้วนี่ครับใส่ปลา ใส่กำลังขี้ดื้อเลยครับผม ใส่ปลากำลังดื้อครับผม มาแล้วครับ โอ้สองตะคอนเต็มปากเลยครับผมนะครับ นะครับสองตะคอนเต็มปากเลย นี่ครับผม มาปลดปลาครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับผมใส่ปลา ประมาณ <laughs> จะฟังลูก <laughs> นี่ครับใส่ปลา อยู่ประมาณสัก สองสามขีดได้ครับผมอ้วนตะปูอยู่กับปลาอยู่นี่นี่ครับผม ปลาใส่อ้วนเลยครับผมเดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงไปเลยนะครับเนาะ นะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายรูปสักตัวกันครับ นะครับตัวปลาเดี๋ยวปล่อยลงไปเลยนะครับเนาะ เฮ้ย โอเค ขอบคุณครับ ครับ ได้มาแต้มหนึ่งแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานต่อไปครับผม ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับผมเดี๋ยวผมจะ ตกไปเรื่อยๆจนกว่า จะค่ำแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้วครับผม อุ้ย ปลาน้ำพักกัดอยู่ตรงไหนนะครับโอ้ย ไหนดิ เอามาเผลอครับผมปลากันเลย อุ้ยดูแล้วครับ โอ้ยหลุด โอ้ หลุดแล้วครับผมว่าจะเปลี่ยนคลิปเนี่ยมาสั่นโอ้เสียดายครับ ครับผมเห็นนะครับนะสำหรับสภาพไม้ ไม้ก็งามครับผมไม้หญ้า ขึ้นไม้ครับผมถือฝนถือนั่นก็เลยถือน้ำถือมาไม้ครับผม งามแบบเขาทั้งนี้ก็งามงามครับผมก็ได้เวลากลับแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับตอนนี้ก็อากาศเย็นอากาศหนาวแล้วครับผม ลมก็หนาวมาแล้วครับผมผลประกอบการวันนี้ก็ได้ปลา ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเนาะตอนหลุดอีกก็หลายตัวอยู่ครับผมเมื่อกี้ว่าจะได้ตัวปิดคลิปก็ หลุดก่อนครับผมเดี๋ยวยังไงผมก็จะ เดินตีกลับไปเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าได้อีกเดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่มทีหลังครับจังใดก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องมานะลี ชาแนลนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้มานะลี ชาแนลก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ